สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 783 ค่ะ 783 ใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือค่ะ LINE ID ต้องเป็นแอด LINE ID อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าและก็ VIPA วิภาเป็นตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกแอดไลน์โทรมาสั่งก็ได้ค่ะสำหรับรหัส 783 เป็นงานลินินค่ะก็วันนี้นะคะมีไม่เยอะแต่ว่าสวยแบบล้นๆเลย ตัวนี้ค่ะจะมี 3 แบบนะคะ ซึ่งขออนุญาตรวมคลิปเนาะก็จะเป็นงานลินินพรีเมียมนะคะลินินญี่ปุ่นแท้ 100% ลินินพรีเมียมเก๋ไก๋แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ กับตัวนี้มีมาเติม 1 ตัวก็คือลินินแต่งลูกไม้ เป็นลายปักไทยนะคะ ตัวนี้ก็คือมีมาเติมให้สีหวานๆ1ตัวนะคะ เดี๋ยวส้มจะรวมไปเลยในคลิปนี้นะคะ คุณแม่จะได้ดูทีเดียวกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาสนใจสั่งค่ะ สั่งรหัสก่อนนะคะ รหัสคลิปนี้คือรหัส 783 เนาะ เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าหมายถึงงานเซตนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และก็ตัวที่ 4 นะคะ และตามด้วยไซส์ได้เลยค่ะ ทุกแบบในนี้ทุกไซส์นี้ราคาเดียวเท่านั้นพิเศษมากๆอยู่ที่ 999 บาท ไหนๆก็เอามารวมกันแล้ว เพราะฉะนั้นหนูคะราคาให้เลย เอากำไรลงมานิดนึง เอาแค่ 999 พอนะคะ 999 บาท โอนชำระจะส่งให้ฟรี เก็บปลายทางบวก 50 บาท มีที่ไหนได้งานเสื้อลินินไปในราคาไม่ถึงพันนะคะ แถมถ้าโอนชำระส่งให้ฟรี รวมค่าส่งฟรีไปอีกต่างหากนะคะ และมีไซส์ให้เลือกด้วยนะคะ เริ่มเลยตัวที่1นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวที่1นะ ตัวที่1ค่ะ มีไซส์ 40 42 44 และ 46 ทุกไซส์ราคาเดียวกัน 999 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจตัวนี้สั่งตัวที่1ค่ะ เดี๋ยวส้มขึ้นรูปไปให้ด้วยนะ ขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ตัวนี้ขอชูในไม้เลยละกัน 999 บาทนะคะ ทุกแบบทุกตัวค่ะ ตัวที่1ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานลินินพรีเมียมเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ได้ลินินทั้งตัวในส่วนของตรงไม่ว่าจะเป็นสีพื้นหรือว่าตัวลายตัวนี้นะคะ แบบเขาตัวที่1ค่ะ จะเป็นงานคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าแขนกระบอกนะคะ ซึ่งตัวนี้คุณแม่โดดเด่นตรงลายนะคะ ไอ้ตรงลินินพิมพ์ลายตรงกลางนี่แหละเดี๋ยวส้มให้ดูใกล้ๆเนี่ยคือ match สีมาได้พอดีเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ไม่ได้ตาลายนะคะ ไม่ได้ตาพร่ามัวหรือว่าไม่ได้เด็ดช้าอย่างแต่กระตุกแต่อย่างใด มันเป็นลายเขาแล้วก็นี่ดูความเก๋ไก๋ของลายนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวส้มให้ดูนะคะ สีนี้นะคะตั้งแต่ตรงด้านบนเลยด้านบนนะคะ สีพื้นจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ เป็นน้ำตาลออกน้ำตาลแดงประมาณนี้นะคะ สีสวยสีเก๋สีแปลกไม่ได้มาบ่อยๆนะคะสำหรับสีนี้เนาะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ได้ลินินสีพื้นซึ่งเป็นสีตัวนี้น้ำตาลแดงมันจะไม่ใช่น้ำตาลตุ่นน้ำตาลเข้มที่มันดูมืดเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนน้ำตาลทองปกติด้วยตัวนี้เป็นสีเฉดใหม่ซึ่งมันออกมาน้ำตาลผสมแดงเป็นน้ำตาลแดงเนาะสีสวยอันนี้คืองานด้านหลังเนาะคะแล้วก็งานตัวนี้คืองานด้านหน้า ซึ่งจะมีแบบแต่งลวดลายผสมกับลินินพิมพ์ลายก็คือลินินตัวนี้และคือสีมันเนี่ยมันเก๋มากมันไม่ได้เป็นรอยยับนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่า ตากระตุกหรือว่าเน็ตกระตุกแต่อย่างใดอันนี้คือลายเขานี่คือลายเขาลายเก๋เนาะและคือสีมันประจวบเหมาะ match กันได้พอดิบพอดีเลยนะคะก็จะได้ลินินพิมพ์ลายในส่วนของตรงแขนทั้งแขนเลยแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงปลายแขนจะตัดด้วยลินินสีพื้นให้นะคะแล้วก็ตรงนี้ผ่าด้านข้างแขนให้นะคะแล้วก็นี่เลยนะคะได้ตกแต่งในส่วนของตรงช่วงกลางลำตัวในลักษณะแบบนี้นะคะสีนี้สดใสได้ดูแบบมีสีสันได้แล้วก็ดูสุภาพได้นะคะถ้าถูกใจตัวนี้สั่งตัวที่1นะคะสั่งรหัส783รับแบบที่1รับตัวที่1นะตามไซส์ที่ต้องการได้เลยเรามีไซส์40 42 44และ46อย่าลืมเผื่อไซส์นะคะอกจริงเท่าไหร่บวก2นิ้วเป็นไซส์เสื้อเนาะอย่าลืมเผื่อไซส์กันนะตัวนี้เสื้อตัวนี้จะเป็นงานตัวยาวนะคะความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 25-26 เลยนะคะน่าจะถูกใจบอกเลยว่าแบบนี้สุภาพเรียบร้อยนะคะแล้วก็คือมันดูมีสีสันด้วยและแม้กระทั่งกระดุม ยังได้เป็นกระดุมลายซึ่งลายมัน match กันพอดิบพอดีเลยลายกระดุมจะเป็นลายนี้นะคะกระดุมจะเป็นกระดุมไม้ซึ่งลายมันเห็นไหมคะลายตรงกระดุมยังสวยเลยอะ นี่นะคะอันนี้คือลายกระดุมนะคะ match กันรับกันกับตรงผ้าเขาพอดีเลยแล้วคือมันดูเข้ากันมากๆอันนี้คือลายกระดุม นี่ค่ะเป็นกระดุมไม้เนาะแล้วคือดูมีลายในกระดุมด้วยอ่ะตัวนี้นะคะตัวที่1รหัส783ตัวที่1ค่ะสีน้ำตาลแดงค่ะต่อมาเป็นรหัส783ยังอยู่กับรหัส783ตัวนี้จะเป็นตัวที่2แบบที่2นะคะซึ่งตัวนี้มองเผินๆมันอาจจะแบบเหมือนมันก็เหมือนเดิมจะเป็นงานเชิ้ตงานเชิ้ตลินินนะคะแต่ว่าแบบสมมติคือแต่ว่าแบบตัวนี้มันจะมีอะไรที่ต่างกันออกไปนะคะอาจจะบอกเนื้อผ้าก่อนงานตัวนี้เนื้อผ้าเขานะคะเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อลินินทั้งตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นสีพื้นหรือว่าสีลายที่เป็นลายนี้นะคะแต่ว่าไซส์ตัวนี้จะมีเพียง4มีเพียงแค่3ไซส์เท่านั้นก็คือ40 42 44ไม่มี46เนาะอ่ะตัวนี้จะมีแค่3ไซส์เท่านั้นแต่ว่าแบบตัวนี้คุณแม่มันเก๋มากมันไม่ใช่เหมือนอันอย่างเห็นไหมคะตัวนี้คือทรงเขาจะมีความ A ออกนะคะเชิ้ตปกติที่ทำมาคือจะเป็นทรงตรงเนาะแต่ตัวเนี้ยคือ A ออกคือสะโพกอาจจะบานและคือรูปแบบงานตกแต่งก็คือจะต่างกันออกไปนะคะเริ่มจากตรงคอก่อนเนาะตัวคอค่ะก็คือจะเป็นงานคอปกนะคะแล้วก็ผ่าติดกระดุมหน้ามาพร้อมกับแขนกระบอกซึ่งดีไซน์แขนตัวนี้ก็คือเราใส่ได้2แบบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบแรกก็คือ ใส่ปล่อยลงมาเลยนะคะก็จะเห็นลินินลายนะคะปกติแบบนี้นะคะใส่ปล่อยลงมาเลยก็ได้ในกรณีที่อยากได้ความแบบเรียบร้อยมากๆหรือว่าอากาศเย็นอะไรใดๆนะคะก็จะได้สีส่วนประมาณนี้นะคะเป็นลินินลายนะคะสีนี้นะคะใส่ปล่อยลงมาเลยหรือว่า จะพับเบิ้ลนะคะซึ่งตัวนี้ดีไซน์มาให้มีลิ้นนะคะแล้วก็ติดกระดุมให้ด้วยนะคะพับเบิ้ลนะคะด้านในก็คือจะเป็นสีที่ตัดกันกับตรงสีลายอย่างนี้เนาะก็จะเป็นสีแบบสีครีมส้มแล้วก็ตัดกันตรงลายนะคะแล้วก็มีลิ้นให้ด้วยนะคะคุณแม่ใส่ได้2แบบสำหรับแขนนะคะไปดีไซน์ใส่กันได้เลยไม่เบื่อง่ายด้วยวันไหนอยากใส่เรียบร้อยพับลงมายาวแบบนี้อยากใส่เบิ้ล เก๋ๆอ่ะพับอย่างนี้ได้ และอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้งานตกแต่งนะคะ งานตกเขาจะมีความ A ออกอย่างเห็นได้ชัด มีความ A ออกคุณแม่คะปกติมันจะตรง อันนี้คือจะเป็นคน A ออกสำหรับคนที่แบบว่ามีสะโพกมีหน้าท้องแล้วคืออยากจะแบบใส่สบายนิดนึงตัวนี้เลยแล้วคือหรือว่าคนหุ่นแบบไม่ได้มีสะโพกไม่หน้าท้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากใส่ให้แบบมีเก๋ไก่นิดนึงมันจะไม่ตรงลงมานะคะ ตัวนี้ก็คือแบบนี่ เห็นลายมันจะแบบบานแล้วมันเห็นลายเขา เริ่มจากตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางที่มันเป็นลายนะคะ มันจะเฉียงแบบนี้ ตัดแล้วก็ดีไซน์มาเฉียงออกแล้วก็บานออกบานออกบานออกหลอกนะคะสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อเห็นไหมคะ ก็คือจะเอาลายขวางเนี่ยมาตัดกันกับตรงลายตั้งตรงกลางแบบนี้ และด้านหลังปกติด้านหลังก็คือจะเป็นลายแบบเรียบๆเนาะแต่ตัวนี้นี่เลยเห็นไหมคะ ด้านหลังมันจะมี แทรกตัวนี้เข้ามา แทรกลายตัวนี้เข้ามา แล้วก็เป็นทรงแบบ แคบแล้วก็มาบานออกอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ อันด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือจะมีลูกเล่นมากกว่ารุ่นปกติด้วยนะคะ ไม่ได้มีสีเดียว แล้วก็เหมือนแทรกผ้าชิ้นนี้เข้ามานะคะทำให้มันบานออกขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อด้านหลังก็คือจะเป็นลายขวางนะคะ ตัดกันกับตรงกลางตรงนี้ด้วย อันนี้คืองานด้านหลัง เห็นไหมคะว่ารุ่นนี้มีความแบบสีก็น่ารักเนาะ สีก็น่ารัก แล้วก็แบบก็แบบน่ารัก แล้วก็คือดูมีอะไรนะคะ บางทีเสื้อผ้ามันอาจจะไม่ได้แบบ มีแบบที่แบบแปลกมากๆเนาะ บางทีอยากจะใส่เสื้อผ้าชิ้นหนึ่งที่ใส่ได้นานๆนะคะ แต่ว่ายังดูดีก็คือ pattern สวยเย็บเป๊ะเนียบนะคะ แค่นี้คือดูดีดูแพงเลยค่ะ บางทีแบบมันอาจจะแบบไม่ได้เวอร์มากเนาะ เพราะเราคือใส่ในชีวิตประจำวันไม่ได้เป็นนางแบบนะคะ ก็คือประมาณนี้ซึ่งว่าคือแบบเฮ้ยมันดูเก๋ละ มันดูมีอะไรแล้ว แล้วก็คือตัดเย็บเป๊ะนะคะ แล้วคือ pattern สวยอะดูแพงเลยนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ แม้กระทั่งกระดุมยังเลือกสีมาให้ match กับตรงสีนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือสีสดใส พื้นตัวนี้มันจะออกสีครีมส้มนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นสีสัน colorful ดังที่เห็นในภาพเลยนะคะ ตัวนี้การตัดเย็บก็สวย แล้วก็ pattern ก็แปลกตานะคะ แต่มันไม่ได้แฟชั่นจ๋าขนาดนั้นนะคะ ซึ่งคุณแม่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ให้ซ้ำซากน่าเบื่อจำเจนะคะ แล้วก็ยังดูมีลูกเล่นและเก็บไปใส่ได้นานๆด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ถ้าใครสนใจมีแค่ 3 ไซส์เท่านั้นนะ แต่ตัวนี้จะไม่มี 46 ค่ะ มีเพียง 40 42 44 ถ้าใครสนใจคุณแม่สั่งรหัส 783 ตัวที่ 2 ได้เลย ตัวนี้นะคะ ไม่ซ้ำซากจำเจไม่น่าเบื่อ แต่ก็คือแบบยังอยู่กับความแบบเรียบหรูดูเป็นผู้ดีอะเนาะ เพราะว่างานตัดเย็บเป๊ะเนี้ยบนะคะ pattern สวยเนาะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ มันจะมีความ A ออกนะ ถ้าใครสนใจงานลินินที่มีความแบบบานออก A ออกสักตัวหนึ่งตัวนี้เลย ตอบโจทย์มากๆนะคะ ลายสดใสน่ารักด้วยนี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อลินินนะ ตัวที่2ค่ะ กับตัวนี้จะเป็นตัวที่3ค่ะรหัส783ตัวที่3นะคะแขนสั้นสีเขียวตัวนี้ลงไปแล้วกับก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าน้องยังมีของนะส้มก็เลยมารีให้อีกรอบหนึ่งนะคะตัวนี้ยังมีครบไซส์ค่ะ40 42 44และ46ค่ะ40 42 44และ46คุณแม่ขาอันนี้นะคะหลังจากที่ลงไปรอบที่แล้วก็คือจะมีคนถามมาว่าผ้าตัวกลางเนี้ยมันดูเงาเนาะอันนี้คือผ้าอะไรอันนี้คือผ้าไหมค่ะจะเป็นเนื้อไหมพิมพ์ลายนะคะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อไหมพิมพ์ลายค่ะ นะเนี่ยค่ะนี่นะคะจะเป็นเนื้อไหมคือเห็นชัดเลยจากในรูปเลยว่ามันไม่ได้แบบเป็นไม่ได้เป็นลินินเนาะแต่ว่าน้องเขาจะเป็นเนื้อไหมเป็นเนื้อไหมพิมพ์ลายคุณแม่ค่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบถามว่าน่ารักได้ไหมน่ารักได้แล้วก็สวยไหมสวยนะคะด้วยความที่ใช้ผ้าดีผ้าสวยมาทำก็คือเป็นเนื้อไหมเนาะแล้วก็นี่ด้านหลังนะคะด้านหลังก็คือจะเป็นเนื้อลินินนะคะก็คือเสื้อตัวนี้คุณแม่คุ้มมากได้ทั้งลินินได้ทั้งไหมนะคะแล้วก็ให้ไปแบบเต็มๆแบบนี้นะคะสามารถใส่ได้หลายโอกาสซึ่งสามารถใส่ในแบบอาจจะแบบลุคที่มันไม่ได้ดูจริงจังมากนะคะก็คือใส่แขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยได้หรือว่าถ้าจะดูจริงจังก็ได้เพราะว่าด้วยความที่เนื้อผ้าเขาสวยนั่นเองนะคะแบบน้องก็จะเป็นงานคอปกนะคะแล้วก็เจาะโปโรนะคะกระดุม1เม็ดตรงกลางนะคะแต่ว่าคือกระดุมก็คือให้มาสวยเป็นชิ้นใหญ่นะคะมีความกลมมีความไม่ใช่กลมมีความเหลี่ยมเนาะมีความเหลี่ยมเนาะมันก็คือจะดูเก๋แปลกตานะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ดีไซน์ให้ตัวนี้คือผ่าด้านซ้ายมาให้ผ่าด้านข้างนะคะซึ่งตัวนี้ผ่าข้างได้เนาะกระดุมทุกตรงนี้นะคะก็จะมีกระดุมอีกนะคะตรงนี้คือผ่าแล้วก็ถอดใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยแต่ว่า ใดๆก็คือเราสวมหัวกันก็ได้เนาะ นะคะอันนี้นะคะคือผ่าแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะเปิดด้านข้างให้เนาะก็จะมีความแบบเพิ่มลูกเล่นเข้ามาตรงงานกระดุมด้านข้างตามนี้นะคะอ่ะด้านหน้าคุณแม่จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะก็คือจะเห็นตรงผ้าไหมที่เป็นผ้าไหมพิมพ์ลายกับผ้าลินินสีพื้นนะคะนั่นก็คือสีเขียวในลักษณะนี้นะคะอันนี้บอกเลยว่าคือมันทำให้แบบ เป็นดูเป็นงานแพงดูเป็นงานแพงได้เลยนะคะด้วยความที่เนื้อผ้ามันสวยนั่นเองนะคะอันนี้คืองานด้านหน้าก็คือจะเห็นเป็นทรงนี้นะแล้วก็งานด้านหลังก็จะเห็นเป็นลินินสีเขียวนะคะซึ่งเขียวนี้ก็เป็นเขียวที่สวยด้วยมันจะเป็นเขียวอ่อนที่กำลังดีไม่ได้เข้มมากเกินแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินนะคะคือมันรับกันพอดีกับลายผ้าไหมของเรานะคะก็จะเป็นอันนี้คุณแม่ได้งานตัวนี้ไปนะคะในราคาแค่999 บาทได้งานลินินแต่งใหม่ได้งานไหมผ้าไหมเสื้อผ้าไหมนะคะผ้าไหมพิมพ์ลายนะคะผสมลินินในราคาแค่ไม่ถึงพันอ่ะแล้วก็มีไซส์ให้เลือกด้วยนะคะวันนี้ยังมีครบไซส์40 42 44 และ 46 ค่ะ40 42 44 และ 46 อย่าลืมเผื่อไซส์กันนะคะอ่ะตัวนี้นะคะบอกเลยว่า match คู่กับกางเกงขาวกางเกงครีมคือได้ลุคที่สวยมากนะคะรับไปสักตัวหนึ่งแล้วจะแบบรู้สึกแบบวันนี้สดใสทั้งวันเพราะว่าลายเขาสดใสนั่นแหละใส่ทำงานได้ค่ะแล้วก็ใส่ blazer คลุมนะคะให้ลุคดูดีเลยนะคะนี่ได้งานไปเลยนะคะไม่ถึงพันนะคะถ้าสนใจรีบสั่งเลยค่ะมีไซส์และไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะและหนูลงขายไปแล้วด้วยนะคะก็จะไม่ได้มีเยอะแล้วนะคะตัวนี้ตัวที่3ค่ะ4ค่ะขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งตัวที่4ค่ะก็จริงๆตัวนี้มันจะต้องขาย 1,050 บาทแต่ว่าจะมารวมกับเขาหนูก็เลย เอาไปเลย 999 พอเท่ากัน 999 บาทนะคะงานผ้าลินินนะคะก็จะเป็นงานเสื้อไทยบ้างเมื่อกี้เขาจะเป็นออกแนวแบบลุคพรีเมียมลุคทันสมัยร่วมสมัยเนาะอันนี้ก็คือเป็นงานไทยๆบ้างนะคะตัวนี้ค่ะส้มมีไซส์ให้เลือกเยอะเลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่4นะมี38เริ่มที่38เลยค่ะ38 40 42 44และ46ยังมีสต็อกแน่นๆค่ะนะคะเดี๋ยวส้มขอรวมไปคลิปไปกับเขาเนาะเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ตอนมีสีอื่นมาแล้วกันนะคะสีอื่นไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะแต่สีนี้หวานรีบขายเลยมันน่ารักมากตัวนี้จะเป็นงานคอบัวซ้อน2ชั้นผ่าติดกระดุมหน้านะคะคอบัวของเรานะคะด้านบนได้เป็นงานปักฉลุด้วยนะคะเป็นงานปักผีเสื้อดอกรอยให้ตามนี้นะคะแล้วก็ฉลุตรงขอบนะคะอันนี้คืองานแพงเนาะปักให้มันเป็นลายแล้วก็ฉลุให้มันเป็นลายแบบเป็นลายหยักๆอันนี้คือเรียกงานปักฉลุนะคะจะเป็นงานคอบัวซ้อน2ชั้นด้านล่างจะใช้เป็นลินินสีชมพูให้นะคะด้านล่างจะเป็นสีชมพูเนาะด้านบนของคอนี่ก็สวยแล้วคุณแม่ค่ะและก็ตัวนี้จะเป็นผ่าติดกระดุมหน้าเนาะซึ่งกระดุมจะได้เป็นกระดุมไม้สีน้ำตาลเข้มตามนี้นะคะลายปักรอบนี้จะได้เป็นลายต้นกุหลาบนะคะหวานๆแบบนี้เลยนะคะสีกุหลาบสีชมพูเนาะรับกันเข้ากันกับตรงปกค่ะตรงปกคอบัวค่ะแล้วก็ได้งานผีเสื้อนะคะงานปักดอกรอยนะคะ4ตัวด้านบน2ตรงตัวเสื้ออย่างละ2นะคะแล้วก็ตัวแขนค่ะตัวนี้จะเป็นงานแขนกระบอกนะคะซึ่งแขนนะคือจะผ่าด้านข้างให้แบบนี้นะคะแล้วก็เกล้นลายนะคะด้วยสีชมพูนะคะลินินนะคะสีชมพูรับกันกับตรงคอนะคะเพื่อให้แขนมันดูไม่โล้นไปนั่นเองนะคะตัวนี้คืองานด้านหน้าเนาะงานด้านหน้านะคะแล้วก็งานนี้คืองานด้านหลังอันนี้คืองานด้านหลังนะคะ สีเบจนะคะตัวนี้เป็นสีเบจหรือว่าสีลินินธรรมชาตินะคะผ้าเขาจะเป็นสีเบจหรือสีลินินธรรมชาติมีเพียงสีเดียวเท่านั้นเดี๋ยวหนูใส่รูปไปให้ด้วยนะคะเดี๋ยวหนูใส่รูปไปให้ด้วยตัวนี้นะคะขออนุญาตรวมคลิปไปกับเขาแต่ราคาก็ให้เท่าพวกเขาโดยเพียง999 บาทเท่านั้นจากปกติ 1,050 บาทนะคะเอาเท่าเขาเลยค่ะโอนชำระจะส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางบวก50 บาทค่ะถ้าสนใจตัวนี้คุณแม่สั่งรหัส783ตัวที่4และตามด้วยไซส์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูใส่แล้วก็ถ่ายรูปแปะไว้ให้ด้วยค่ะ ตัวที่4ค่ะ ครบแล้วนะคะวันนี้รหัส783งานลินินของเรารวมแบบให้ได้มา3ได้มา4แบบรวมแบบนี้เป็น4แบบเนาะก็คือจะเป็นตัว สีน้ำตาลแดงนะคะสีเก๋แล้วก็ลายลินินตรงนี้ลายเก๋ด้วยถ้าใครชอบสีโทนนี้ไปเลยตัวที่1อยากได้แบบที่แบบว่า pattern เก๋ไก๋ดีไซน์แบบเก๋แปลกตาไม่ซ้ำจำเจนะคะแล้วก็สีสวยด้วยตัวนี้จะไปสั่งแบบที่2และก็ถ้าอยากได้งานที่แบบว่าใส่ทำงานได้ใส่ไปรเวทได้นะคะได้งานผสมผ้าไหมนะคะสีสันสดใสสั่งตัวที่3ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานไทยนะคะงานลินินแบบไทยๆสไตล์ไทยค่ะตัวนี้สั่งตัวที่4ค่ะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวส้มแปะรูปไปให้ค่ะสนใจตัวไหนสั่งได้เลยแล้วก็แจ้งไซส์ได้เลย999เท่านั้นค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ